สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแต๋น ชาแนลนะคะทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หนองปลานะคะทุกคนแล้วก็ก่อไฟจนไฟดับ อ้า บ่ได้แจ้ผันภาพซ้ำลอยขามดงมาปานหยังไงเท่าเนาะโพดโพ่ว่ะ ได้ยี่บ่
ห้องหยัง
มือกันมาถึงว่าเขาจะซูมค่ะ อ่ะยาชิ โยนแล้ว
ตัว
ตัวนี้จ้องกินปลานะคะคนเห็นปลาแล้ววิ่งมาเลยนะคะตรงนี้ เห็นปลาแล้ววิ่งมาเลย ใช่ไหม มีบุญ มองมอง
เอาเอาเนี่ยบ่
ตอนนี้ก็ได้สองตัวแล้วนะคะทุกคน ได้สองตัวแล้ว
สาม
บ่าวลงมา
สามตัว
โอเคเราว่าเราโทษหาเราใส่คือเวลาพุ่งภาษาอะไรมาบางส่งซะ อันนี้ก็มาลุ้นนะคะว่าจะได้กินปลา ปิ้งกี่ตัวนะคะวันนี้
ได้แล้วสามตัวได้แล้วหนึ่งปิ้ง
อ่า ระหว่างนี้นะคะก็ป้าจะ ไปแวบสักหน่อยหนึ่ง อ้าโยนอีกแล้ว
ได้อีกแล้วหนึ่งตัว โอ
โพด้โพ
ไปดูไปดู
ใส่ระบบโยนอีกแล้ว
โอ้ นี่นะคะ
ระบบโยน นี่คนลงคนลงนะคะคนลงกำลัง เนี่ยลงหาปลา ตอนนี้ก็ กำลังเก็บรายละเอียดนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะมี ก็จะไปนึ่งข้าว ก็เขาแท่ง ก็เขาบาด ก็เขามันคมเด้ออ้าวเลือดไหลแง้มระบาดนี่ อ่าไผสิลงซอยระบาดนี่เลือดไหลแง้มแล้ว เดี๋ยวจะไปส่องดู หมอมืดตรงห้องน้ำแป๊บนึงแวบนะคะเบา
วันนี้ก็มา
วันนู้นก็โดน ต้นข้าวต้นฟางฟางข้าวบาดนิ้วมือนะคะทุกคนก็เลยแวบมาดู ห้องน้ำไปพลางๆก่อนนะคะตอนนี้ห้องนี้ก็ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเหลือเดี๋ยวด้านบนนะคะตรงนี้ก็ กำลังจะเริ่มปู ได้ยินว่าจะมีใครมาปูช่วยได้ยินว่าใครจะมาปูช่วยก็ไม่รู้แต่ว่ายังไม่เห็นนะคะ โอ้พญพ่นนี่โคตรโพ่ละในสั่งใหญ่ ก็สิมาหอดกับพอดีเลยแล้วแผ่นหนึ่งกันเดาน่ะก็ใส่กันแล้วเลยนะ
มันเหลือตัดเศษ
จะประมาณแผ่นหนึ่ง
ปูผนังปูผนัง
ไปปูผนัง ได้ว่าปูผนังพญพ่นแผ่นหนึ่ง นี่ กาวประมาณจักแผ่น
อันไหน
นี่ละ
สี่แปดสิบสองแผ่น
ทั้งหมดสิบสอง
ตัวนั้นยังไม่ได้รวมเลยนะ ตัวนุ่นก็จะประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกหรือยี่สิบ
หกแผ่นเจ็ดแผ่น
ก็มา ลุ้นนะคะว่าจะเสร็จไหมวันนี้นะคะทุกคน
ก็เสร็จดอก
เดี๋ยวจะเดี๋ยวไปถ่ายเท่าถ่ายคลิปหรือเปล่าเนี่ย
ยัง
อ้าวยังอีกอยู่เพราะปานนั้นละวะมันก็มัวแล้วถ่ายคลิปของสันละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายให้บ่าวมืดก่อนแป๊บนึง กบ
ฮะ
ปลาบ่
อืม
อ้าว
เอาไว้
มันก็โดดขึ้นตั้งกบเขียดเหรอวะ
นี่ตายไปเนาะ
เอ้าเขาหาอย่างสี่บ่อันนี้งุ่มน่ะ
ปกติเขาขี่เรือหา
อันเอาเอานี่งุ่มไม่ได้
แมน
นี่ค่ะทุกคนนักผจญหาปลานะคะ ฮึ
ไวแต่เนาะ
ยี่มุมยี่มุมยี่มุม
มองมองกันเลยตัวสัมปาน
อเมนบ่
อืม เออน้ำ
งาน ว่าตัวซ้ำปลาเป็นไหนเจอน้ำ
โอ้ย นี่เหอะ
นี่ก็มาลุ้นบ่าวนุ ถ้ามาเอาเรือมันบ่นี่
อืม
มันสิพาได้บ่เรือน้ำพ่อตุ่มของเนาะ
ไปได้อยู่
บ่ <laughs> ว่าไปหมองข้างหลังถ้าผม <laughs> ไม่ยังมานี่ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มาเอาเรือ อุ้ยตกตกให้หน้ากันบนนี้ละกัน มาเอาเรือได้ยังบาดได้อยู่บนู
อืม
มันไปทางขาแล้วมันไปทางหลังปุ๊บอะไรเมื่อกี้กันเห็นน่ะ
โอ้ย
ฮะ อ้าวปลากี้เดิด
<laughs> ได้อยู่เด้อ
ปลากี้เดิดปลา เอามันล่องไปไหมนู่
หูจักระบอวิธีหามันน่ะ
อืมไม่ไป
หูจักระบอ วิธีซักซุ่ม
เอาปล่อยมันลงน้ำแล้วมันปลากี้เดิดน้อยนะคะทุกคนปลาปลาใสอยู่ในป่า
ฮะ
ถ้าคือว่าปลาอยู่ในป่า
เอามันเกิด ไปทุดงเนาะ
ปะทุ ปลาไปสุดงผดโพ่แล้ว ฮะ งุ่มคือเหรอ
เออเออ
มันมันงุ่มง่ายปะนั่นบ่
เออ
ฮะ อ้าวกะละว่างุ่มปลางุ่มกระปู
จีอยู่บ่มันเลยเด้ปูในน้ำนี่นะ
อ๋อตามันเฮียแล้วสิได้จีตัวแบบนี้มันโยนมานี่มันก็หักแล้ว โอ้เขาว่างุ่มปลาไปงุ่มกระปู
เอากับมัน
นี่ยัง
มันจะเอากล้องมาถ่ายไปดิ
นี่กูใช้แล้วกล่องก็ได้
หัวเอียงเอาไปเป็นพัน
ฮะ
ดำกึกๆเลยอยู่นี่
อิหยัง
หัว
หัว หัวกบบ่
บ้านเอากล้องมาถ่ายดูเนี่ย ดูใกล้ๆมาถ่ายดู
หัวขี้กระตู
จักแดงจึงๆอยู่
ถ้ามันอ่ะมันดำไม่ใช่หัวขี้กระตูหรอมา มันลงไปไม่ได้แล้วมันอยู่ไกล ก็พยาบาลซูมเลย ก็บ้ามันอยู่ฝั่งนี้
เนี่ยเห็นไหม น่าอยู่หลังกอข้าว
เจอทีเด็ด
เนี่ยเห็นไหมดำๆเนี่ย
ไม่ได้ซูมไกลไม่ได้
ตักมั่วๆเพื่อปุ๊บ
อ้าวสักหมวกเพื่อฟุกประสันวะ
บ่ทันมา
นี่ก็ เคลียร์ครัวกลางนะคะทุกคนเพื่อที่จะกินปิ้งปลานะคะตอนนี้ ให้ปลาเข็งคนละตัวก็ปิ้งกินข้าวเหนียวคนละกระติบก็พอแล้วนะคะทุกคน อย่ากินเยอะกินคนละตัว
กับข้าวมีหลายอยู่เด้อ
ไม่เอาเราจะกิน ตอนปิ้งปลาได้กระปูแล้วหนึ่งตัว
บ่
นี่
ไหน โอ้
ทุกคนเราได้ปูหนึ่งตัวแล้วเราจะไปจีปูค่ะทุกคน มัวแต่มัวแต่ไปหาเหล็กคีบค่ะทุกคน ปูเหลือแค่นี้แล้วดำอิ่มริมเลย ไม่คำชีเบา
บจุแน่
ข้าจะไปหาแนวคีบก็จุเมื่อกี้นี่ละ ระหว่างรอก็ เพิ่งจีปู เสร็จนะคะก็คือหอมแถม คันนี้จ้ำอ่ะ หาย นึกว่าฝนตกอีกบ่ ป๊าด ปูนี่มันมากค่ะทุกคนดู มันจริงๆ ข้าวเหนียวแล้วมีเหลืออยู่บ่เฮ้ยอุ่นมาแล้วบ่ ไปที่บ้านเขามีข้าวเหนียวอีกไหม พอดีจ้ำพอดีเห็นกระปูอยู่นะ ข้าวเหนียวสักหน่อยนึงหน่อยค่อยค่อยกินเล่นๆไม่เป็น เห็นแล้วค่อยต้องจิ้ม เอาข้าวเย็นมาก็ได้ ปูหน้านี้มันหอมมากเลย
กำลังจะตกมัน
อืม เนี่ย หอม วันนี้บรรยากาศก็ เรียกว่าอะไรเย็นๆนะคะเพราะว่ามันตอนนี้มันก็ตอนเย็นๆแล้ว เดี๋ยวรอข้าวเหนียวก่อน กระติบข้าวมาแล้วแต่ว่าข้าวเหนียวตั้งแต่เมื่อเช้านะคะได้นึ่งแต่ว่าเราก็ สำรองไปก่อน มันมาก จำอองกระปู จำดองกระปูพี่น้อง มันจะนัวมันเราไม่ต้องใส่เกลือแล้วเนี่ย แต่ว่ามันทะลุแล้วเพราะว่ามันไหม้ เกือบมาไม่ทันมันจะไปหาที่คีบ ไม่ต้องใส่เกลือมันก็นัว สงสัยมันได้กินเศษอาหารเยอะมันก็เลยนัว ยาชีเอาลง น้ำตลอด มันมันดีกับปูนานี่เนาะ
ปูแมนกับมัน
อืม มันตัวหน่อยเด้ หืม
ปูแม่
ตัวแม่ แต่เกิดมาไม่ทันมันไม่ไว้ ฮะ ยังไม่เสียเหรอ อืมแล้ว เรากินแล้วไม่ตักแบ่งอ่ะ มันไปได้มาเลยก็ได้มาชิมดูหน่อย โอเคค่ะทุกคน แล้วคลิปนี้เดี๋ยวก็รอปลาอีกแล้วรอบนึงเดี๋ยวรอปลาก่อน เดี๋ยววันนู้นจะลงรอบที่สอง